สวัสดีค่ะแม่แป้งค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
ค่ะ กราบ
จ้า
แม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันแม่ฝันว่าปู่ชีปะขาวเพิ่นเอารถมอไซค์มาให้แม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อันให้แม่ขี่ไปหาเพิ่นอยู่กาญเพิ่นว่า
โอ
แม่ก็ไป้ปิดไว้เนาะรถนั่นหา
ค่ะ
ค่ะ
ผ้าคลุมไว้มันงามเนี่ย <laughs> มันใหม่รถคันใหญ่ๆมอไซค์น่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเจ้าของขี่บ่เป็นรถรถแบบนั้นแต่ว่าหักหักเหมือนว่าเจ้าของสิขับเป็น
ค่ะ
เอาผ้ามาปิดไว้ผู้ที่รถหาย
อ๋อ
รถหายก็เหมือนว่าโทรหาเพิ่นแต่ว่าบ่ฮู้เบอร์เพิ่นแต่ว่า แต่ว่าหักได้โทรบอกเพิ่นว่ารถหายเด้อปู่ไปบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าปู่อยู่นั่นล่ะปู่สิอันเมื่อบอกว่าลิโอ้ป้ายทะเบียนรถ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็จดให้ให้ข่อยเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
เพิ่นก็พาข่อยไปนำเห็นอยู่โรงพักว่าตำรวจก็จับโจรได้
แปดเก้า อ๋อแปลว่าโจรนี่ลักรถไปเนาะ
อืม
แม่นเหมือนว่าเพิ่นแจ้งบอกแล้วนะ
อืมค่ะ
บอกว่าเจ็ดแปดเก้าเลขทะเบียนรถบัดนี้เพิ่นก็บอกว่า
ค่ะ
อันจำได้อยู่บ่เลขทะเบียนรถเฮาเจ็ดแปดเก้าก็ได้รถมาคืน
อืม
ค่ะ
รถ
ค่ะ
เพิ่นบอกให้ให้รอก่อนเพิ่นว่า
เออ เออรอบเดี๋ยวจะไปบอกทะเบียน
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
ก็เลยบอกว่าจะได้สิเห็นรถจะไปแจ้งจังไดในความฝันนั่น
ค่ะ
โทรไปหาเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นว่ารออยู่นั่นล่ะเดี๋ยวจะไปบอกเลขทะเบียนรถ
อืม
เพิ่นมาฮอดเนาะในความฝัน อันเพิ่นก็เขียนให้ข่อย อันใส่กระดาษเจ็ดแปดเก้านี่ล่ะทะเบียนรถ
ค่ะ
บัดนี้ผู้ที่นำไปอันเพิ่นพาไปพุ่นหม้องตำรวจก็จับโจรได้
สถานีตำรวจ
บัดนี้ อันก็เห็นทะเบียนรถก็เห็นรถนั่นเจ็ดแปดเก้าทะเบียนรถคันใหญ่ๆงาม
เป็นเป็นรถของเจ้าของบ่
ค่ะ
ๆบ่รถเพิ่นเอามาให้
อ๋อค่ะเป็นบิ๊กไบค์เนาะ
บ่แม่นรถแม่
รถใหญ่บิ๊กไบค์เนาะ
ฮะ รถผู้หญิงนะรถแบบคันใหญ่ๆ
ใหญ่ๆราคาแพงๆนะ
เออคันแบบว่าเป็นแสนน่ะ
โอ
ค่ะค่ะ
นะ
โอ้ ซีพี
้ค่ะ
เอ็กซ์ ที พี เอ็กซ์หยังเขาว่านั่นบ่จักเนาะก็บ่จักยี่ห้อ
เออ ก็ อันเป็นคันสีน้ำเงินในความฝันน่ะ
โอ
ค่ะค่ะ
เพิ่นเอามาให้แม่ก็ย้านมันหายไปที่หายเนาะ
้
ค่ะ
ค่ะ
เอาเอายังปิดไว้อย่างดี
ค่ะค่ะ
บัดไปนำได้อยู่สถานีตำรวจพู้น
แม่นตำรวจจับโจรได้ว่าว่าไปรับรถอันมา
ค่ะ
ก็เห็นรถอยู่หุ่นก็เอามา
โอ้ ค่ะ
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 ขับมาหากบ่ได้ว่า
จับโจรได้
เออ
เห็น เห็นโจรบ่คุณแม่ เห็นหน้าโจรบ่ บัดจับได้แล้ว
เห็นอยู่ แต่ว่าหากบ่บ่ฮู้เขา
เป็น โอ้ บ่รู้เขา
แต่ว่าหากบ่เฒ่า
ก็บ่รู้เขาเนาะ ค่ะ
ค่ะ
คนประมาณกลางคน
โอ้ ค่ะ ๆ บ่ทันเฒ่าเนาะคุณแม่เนาะ ค่ะ บัดนี้ เห็น เห็นเลขรถนั่น เจ็ดแปดเก้า เพิ่นเขียนให้โตสีใดคุณแม่บาดนี้
สีอันนี้เฮาเหมือนเหมือนทะเบียนรถเฮา
หมึกหมึกน้ำเงินเรา เหมือ เหมือนทะเบียนรถปกติธรรมดา
เหมือนทะเบียนรถเฮานี่แหละค่ะ
โอ
ค่ะ
เหมื้อนกันเลย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นความฝันของแม่แป้งเองเนาะ
แต่ว่าเมื่อคืน
ค่ะ
ค่ะ
นี้อันตื่นขึ้นตอนนอนแต่หัวค่ำอยู่เนาะประมาณทุ่มสองทุ่มก็เฮ็ดหยังแล้วก็นอนมันเมื่อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันตื่นมาตีหนึ่งยังบ่ฝันเด้บัดนี้แม่ลุกเข้าห้องน้ำกลับมานอนตีสองนี่ล่ะ
ค่ะ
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 ก็ฝันเมื่อขึ้นมาก็แจ้งตีห้า
เห็นฮอดตำรวจใส่ชุดตำรวจเลยบ่คุณแม่
แม่นเพิ่นเพิ่นบอกว่าปู่นั่นพาไปหาที่เห็นไปเพราะว่า
อ๋อ
อันเพิ่นว่าเพิ่นแจ้งตำรวจไว้
แจ้งตำรวจไว้
ตำรวจก็บอกว่าเพิ่นว่าตำรวจนั่นเห็นแล้วจับโจรได้เพิ่นก็พาแม่ไปเอารถน่ะนะปู่
อืม
ค่ะ
น่ะ
ค่ะโจร
ค่ะ
ก็เห็น
ก็เป็นโจรผู้ชายเนาะ
บัดนี้แม่ก็ว่าแม่ก็เบิ่งเลขในในเพิ่นเขียนให้แม่น่ะก็อันเดียวกับอันเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบอกแม่ว่าจำได้อยู่บ่บัดเพิ่นสิเมื่อเพิ่นก็บอกว่าจำได้บ่ทะเบียนรถ
อืม
เพิ่นยังย้ำอยู่บ่
ทะเบียนรถลูกนั่นล่ะเจ็ดแปดเก้าเรา
โอ
อ๋อยัง้ย้ำเนาะ
มีการย้ำอีกเนาะ
อันอาจจะกลับหัวอีกบ่จักแปดหกเนาะ
ค่ะ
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 แต่ว่าย้ำเด้
เจ็ด
ค่ะ
ค่ะ
แปดเก้า
เพิ่นสิเมื่อเพิ่นก็ย้ำ
กลับหัวเก้าเป็นหก
ค่ะ
เพิ่นย้ำว่าจั่งใด
ก็ได้หรือว่าเจ็ด เจ็ดเป็นหนึ่งก็ได้เนาะ
เพิ่นย้ำว่าจำได้อยู่บ่ทะเบียนรถเจ็ดแปดเก้านั่น
ค่ะ
ค่ะ
บางหันนั่นก็บ่กลับหัวเรายังฮู้กลับหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะๆ
ๆอันถือถือก็บ่พูดจะกลับหัวมันแบบว่าเหมือนว่าจังได๋มันดังได้คันคันบอกตรงๆมันก็ดังเนาะ
ค่ะ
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 ความจริงมันสิออกเก้าเจ็ดได้แล้วว่ะ
โอ้
ค่ะ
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 ขนาดตอนแม่ถือสี่หกเพิ่นยังฮู้ว่า อันถือสองตัวมันสิได้ไปเฮ็ดหยัง
ค่ะ
อันสามตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งมันจังได้ไป สายหนังนั่นมันก็แพงอยู่เด้เพิ่นว่าสร้างสิไปฮอดแล้วว่ะ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นอยากเบิ่งหนังเนาะ ปู่ผ้าขาวเนาะ
แม่นอยากเบิ่งแฮงอยู่ดอกจังว่า
ค่ะอ้าวบ่เป็นหยัง
เราสิให้เฮาถูกอยู่ดอกสามตัวตรงเนาะ
คันถูกสามตัวนี่
ค่ะ
เอฟ ซี นี่ช่วยสมทบเลยล่ะ ได้เบิ่งแท้
ค่ะ
แม่น
เนาะหนังคุณแม่
ค่ะ
แม่น
เนาะ ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็ชี้ว่าชี้รถทะเบียนในรถนั่นนี่จำได้อยู่บ่จำได้อยู่บ่
โอ้ ค่ะค่ะ
ย้ำเลย
ย้ำมาสิเมื่อก็ย้
ค่ะ
ค่ะ
ำเหมือนว่าเอารถมาให้แม่เลยไปนำมาแล้วก็เอาไว้รถงามงามเด้
อืม ค่ะ
ค่ะ
รถออกใหม่เลยได้มาให้
ใหม่เอี่ยมอ่องเลย
แม่นแม่ก็เอาแล้วเนาะมันงามจน
ค่ะ
ค่ะ
ว่าปิดไว้นะเฮ็ดอิหยังปัน
เอาผ้าปกไว้
เออ
อ๋อ
ปานนั้นตื่นมาสิมาขี่บัดเนาะในความฝันโอ้
ค่ะ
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 ยบ่เห็นรถบัดนี้โทรไปหาเพิ่นก็น่าแต่ว่าบ่ฮู้เบอร์โทรเด้บัดนี้แต่แต่ว่าหักโทรจังซี่นะ
โอ
ค่ะ
มันก็กลายเป็นค่ะ
้ ค่ะ
เลขท้ายเบอร์โทรแม่แป้งนี่ตัวใดคุณแม่ ขอ ขอติดไปให้เอฟ
โอ้เก้าแปดห้า
ซีเบิ่ง เก้าแปดห้าอ้าว
เก้าแปดห้า
มันก็อันเดียวกันนี่
อันเดียวกัน
เลขท้าย
แต่ว่าก็อย่าลืมกลับเนาะคือบางหัน
ค่ะ
เก้าแปด
เนาะ
กลับหัว
ห้า
ค่ะ
เลขท้ายเนาะ เก้าแปดห้า
เก้ากับหกเป็นตัว
ค่ะ
บาดนี้เลขหน้าเด้คุณแม่
เดียวกัน
เลขหน้าศูนย์เก้าสาม
เลขหน้าศูนย์เก้าสาม
เก้าสาม
เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นถามหาเนาะคุณแม่เนาะ แต่ว่าฝันว่าได้ไปโรงพักได้เห็นตำรวจนี่
ค่ะ
เลขหนึ่งเก้าหนึ่งก็อย่าลืมเด้
แม่นอยู่ค่ะจ้าจ้าจ้า
เนาะคุณแม่เนาะค่ะ
ค่ะเพราะว่า
ก็แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิ
แต่ว่าตัวนี้ก็
พิจารณาเอาเนาะ
ค่ะ
คือฝันแบบอันเห็นทะเบียนรถ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าที่ชัดเจนก็คือ
เนาะค่ะ แต่ว่ารอโค้งสุดท้ายบางหันกับเขาโค้งสุดท้ายเนาะ
ทะเบียนรถเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บอกว่าความจริงมันจะออกเก้าเจ็ดได้แล้วว่ะ
โอ้
แต่ว่าคันออกเก้าเจ็ดแม่ก็ได้หลาย
ค่ะ
มันออกหกเจ็ดแม่บ่ค่อยได้หลาย
แต่ว่ามันหันหัวเนาะค่ะอ้าว
ค่ะ
บ่เป็นหยังงวดนี้เอาสามตัวเลยเนาะคุณแม่เนาะ
ก็พอได้อัน จ้ะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝัน ของแม่น้องแป้งมีซ้ำนี้แม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้า
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันค่ะที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านถ้ารับชมรับฟังค่ะ
ขอบคุณค่ะชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่แป้งเนาะค่ะเนาะเลขทะเบียนรถค่ะ ปู่ปะขาวเอารถมาให้ค่ะเจ็ดแปดเก้าค่ะท่านผู้ชมเลขท้ายโทรศัพท์แม่แป้งก็คือเก้าแปดห้าเนาะค่ะเนาะเลขหน้าเบอร์โทรของแม่แป้งนี่ศูนย์เก้าสามค่ะจังใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของแม่แป้งค่ะฝันเห็นปู่ชีปะขาวเนาะค่ะเนาะเอาเลขมาให้ค่ะเป็นเลขทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะก่อนสิไปเพิ่นก็ว่าอย่าลืมเด้อว่าซั่น จั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของแม่แป้งอีกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะขอให้โชคให้หมานนำกันอีกคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ค่ะเป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งนำกันค่ะเป็นหนวดเมตตามหานิยมเนาะค่ะเนาะไปค่ะการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างหนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์มวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองประมาณภาษาใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึกส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิดอ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้างอันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมันได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างศาลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้าง
ค่ะ
พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ